และแล้วก็ถึงเวลาที่งานเลี้ยงต้องเลิกรายุติลง ตลอดช่วงเวลาที่ผมเดินเล่นชมผ่านปราสาททั้งหมดนั้น ช่างเป็นวันแห่งชีวิตที่แจ่มใสอย่างหาที่สุดมิได้ เส้นทางออกจะไปหยุดที่ห้องใส่รองเท้าก่อนที่จะเดินออกจากปราสาทที่ประตูด้านข้าง ซึ่งต้องเดินผ่านเส้นทางผ่านประตูลักษณะต่างๆที่สลับซับซ้อนเหมือนกับกับดักชีวิต เริ่มต้นที่ถอดรองเท้าใส่ถุง เดินหิ้วไปเดินไป ห้วงกาลเวลาที่แสนสั้นของปราสาทและเราได้มาพบปะพูดคุยกันทางภาษาที่ไม่มีเสียง เพราะเป็นภาษาทิพย์ กาลเวลาที่ส่งผ่านเล่าเรื่องซึมซับเข้ามาหาเราอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ จนไปสู่ห้องใส่รองเท้าก่อนจะเดินออกจากปราสาทไปสู่สนามหญ้า ที่มองเห็นปราสาทฮิเมจิที่งดงามราวนกกระสาขาว